ครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้ครับผมมา ตามเลขลุงป๋องวางตัวเลขแนวทางให้คุณผู้ชมนะครับ วันนี้โค้งสุดท้ายลุงป๋องวางตัวเลขนะครับแล้วก็ฝันแม่นๆของลุงป๋องด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็น วันที่ลุงป๋องน่าจะวางตัวเลขให้เลือกนะครับ เป็นแนวทางของคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม นะครับนี่ก็ไปดูกันว่าลุงป๋องจะได้ตัวไหนนะครับคุณผู้ชมในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2506 ครับสวัสดีครับลุงปองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผม
วันนี้ก็มา
เดี๋ยว
ครับมาทักทายลุงปองอีกเช่นเคยครับ
หลายวันใกล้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 จะ โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ใกล้แล้วคิดยังไม่ออก ยังเหมือนเดิม แต่ว่าก็
อ๋อ
ชอบอยู่แนวหนึ่ง
เห็นว่าสูตรเก่าสูตรใหม่ มีสองสูตรด้วย
มันยังเป็นยากคือบนนี่คือยากมาก
อ๋อครับผม
แต่ล่างผมคิดว่าไม่ห่วงเท่าไหร่แล้ว ไหนละกระดาษ231อ๋อกระดาษต้นฉบับไปไหนไม่ผมก็ต่อ เดี๋ยวนะแป๊บเดียวไม่รู้มันเจอหรือเปล่า
นี่มาจู่โจมลุงปองเลยนะครับเนี่ย
ไม่เจอ
ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเลย
หาเจอหรือเปล่า
โอ้โหเนี่ย
แบบนะแป๊บเดียว
สูตรลุงป๋องเต็มเลยนะฮะ นะครับ ของแท้นะครับเนี่ย
จะเจอหรือเปล่า
ของแท้
หาไม่เจอกัน แต่ล่าง ก็ชอบนะไม่รู้จะเข้าไม่เข้าแต่ว่ารู้สึกว่าจะชอบอยู่จุดหนึ่งเลย ไปไหนวะ จำไม่ได้แล้วมันยังไม่หาไม่เจอ ยังหาไม่เจอแผ่นนั้นสงสัยได้ยกสดแล้วมั้ง
หา
หาไม่เจอก็ล่างผมจะแจงไว้แล้วล่ะ
ครับ
แต่บนมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ไม่รู้ยังมองไม่ออกว่าอะไร ล่างมันจะมีแค่3ตัวแค่นั้น
ตัว
มีแค่นี้
24 25 28
หรือถ้าดูตามบันไดมันก็หาต้นฉบับไม่เจอไม่รู้ว่าไปไว้ไหนเดี๋ยว ต้องแก้ไขก่อนคือ คิดว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วล่ะล่างแต่ว่าบนนี่ยังสับสนอยู่ แต่ก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิมล่ะ นะครับอยู่ประมาณนี้ มาให้ดูตื้นๆดีกว่าเพราะต้นฉบับมัน ที่ตัวก๊อปมันหาย ยังหาไม่เจอ เอาแบบนี้ดีกว่า
สดๆเลยก็ได้อ่ะ
จะมองเห็นหรือเปล่าเนาะพอยกกล้องอยู่คนละมุมด้วย
ครับอ่ะ คนละมุมด้วยกล้องเยอะ <laughs> มานี้ได้
คือ เราจะไล่ดูสักชุดช็อตสั้นๆเอาแบบ เริ่มจาก27983นะครับเอาใกล้ๆนี่27983นี่ หลักหน่วยตัวสุดท้ายคือตก3ก็ออก83ออก38เนาะ งวดก่อนออก83 8แล้วก็มา3ตัวเลงเราก็จะอยู่จุดนี้24 25 28ไม่เกินนี้
อืม
ค่อนข้างจะโอเคเพราะมันอยู่คาบเส้นนะถือว่าโอเคนะ ถ้าไปดูที่อื่นมันจะไปเป็น4 7เป็นอะไรนะตรงนี้มันจะ ถือว่าสมบูรณ์นะถือว่าสมบูรณ์พอน่าลุ้นอยู่ สำหรับ2ตัว หมุน1ครั้งเนาะ
ครับ
จะมีแค่3ตัวนะ ไม่ต้องไปซื้อน้อยๆขนาดนี้แหละไม่ต้องไปคิดมากครับ
อืม
3ตัวเข้าตัวเดียวก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าบนยังสับสนอยู่ว่าอะไร จะกลัวเบิ้ลก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าหวยงวดนี้ แต่ถ้าเราก็กลัว8เหมือนกันนะถ้ามันแต่ว่าไปห้อย28ไว้ล่างแล้ว พอทิ้งไม่ได้คือ เลขมันเหมือนจะย้อนกลับอะแต่ล่างก็พอจะมองเห็นประมาณนี้แต่บนยังยากนิด
อืม
ทั้งที่เขาจะทำศูนย์หรือเขาจะทำเบิ้ลแบบนี้นะอยู่แบบนี้นะมองยาก ก็เลยว่าเอาแค่ล่างไปก่อน บนก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่แหละแต่จะเป็นรูปยังไงผมยังมองไม่ออก ยังเขียนไม่ได้เขียนได้เฉพาะล่าง
อ๋อ
เรา2ตัวไปก่อนถือว่าไม่เยอะนะ3ตัวนะถ้าพูดจริงอ่ะ หวยแค่3ตัวขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
สามตัวเองเนาะ
ไม่ได้เยอะ ค่อนข้างจะบอกว่าเป็นล่างด้วยไม่ใช่บนนะ
อ๋อยัง
หมุน2ครั้งอ่ะ
4224นี่ก็คือ
คือเป็นตัวที่ต้องกลับ
เอาต้องกลับอ๋อ
25ถามว่ากลับได้ไหมไม่กลับก็ได้28ไม่กลับก็ได้แบบนี้ แต่42ต้องกลับ ก็น่าจะ มีประมาณนี้แหละแต่พอจะยกบันไดผมก็หาไม่เจอละ หาไม่เจออยากให้ดูอยู่แต่ว่าหาไม่เจอ คนละหาไม่เจอเพราะว่า ถือว่าหวยงวดนี้ถือว่ายากมากเลขบนสำหรับเลขบนนะครับแต่ถามว่าตัวเก่าจะมาไหมนี่น่ากลัวอยู่ ถามว่าตัวเก่าจะมาตื้นๆมาไหมมา เพราะว่าบันไดตัวเก่าเลยยังใช้ได้อยู่ เลยมันกลัวจะเป็นตัวเก่าพ่วงมาอีกก็เลย เพราะว่า3หลักแสนเนี่ย เขาชอบเอาตัวเก่ามา คือถ้าไปนองต้นปีอ่ะ เขาจะดึงมาแค่ตัวเดียวหลักร้อย หวยจะออก395แต่เขาจะดึงเป็น307เขาดึงมาตัวเดียวแต่ถ้าไปดูปีที่แล้ว3หลักแสนนี่จะออกครั้งเดียว แล้วเขาจะดึงพอออกแค่ตัวเดียวคือหวยออก3หลักแสนจะเป็น258ของงวดต่อมาก็จะเป็น286ขึ้นแค่แต้มเดียว
ขึ้นเต็มเดียว
ทีนี้เรามุมมองว่า มันยากตรงที่ว่างวดนี้เขาจะดึงมา2ตัวหรือเปล่า
ครับ
372อ่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาดึงมาแบบง่ายๆคือบางครั้งก็สไตล์นี้บางครั้งก็ออกตัวเก่าเลย หวยเป็นตัวเก่าไปคือมองได้แค่นี้ก่อน อาจจะเป็น27ตัวเก่าเลยก็ได้ เลขอาจจะไม่เคลื่อนเลยอาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อย เพราะว่า3หลักแสนนี้เขาจะเปลี่ยน หลักร้อยไม่หลักร้อยไม่เปลี่ยนมา2งวดแล้ว2งวดสุดท้ายคือไม่เปลี่ยนแต่ว่างวดนี้ถ้าเกิด เขาเอา3ออกก็2กับ7มาคือน่าจะพลิกกลับหรือออกตัวเดิมก็ได้ นี่ยังเป็นโจทย์อยู่ต้องคิดก่อน ถ้าสมมติ2กับ7มาเราจะเอาอะไรไปใส่แบบนี้ เราก็ต้องมาคิดว่าเอาสมมติถ้า2กับ7มา สมมติเลื่อนมาเลยเอา7กับ2ในเลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็เอาอะไรมาใส่จะเป็น725หรือเปล่าตัวเก่าหรือเปล่า หรือ724 728 720นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะเพราะว่า ถือว่ายากเลขบนถือว่ายาก ก็เลยว่ายังไงก็เอาแค่ตัวหมุน2ครั้งไปก่อนเนาะถือว่าพอได้ลุ้นนะ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์มันจะโอเคอะ
ครับ
พอลุ้นนะดีกว่าไม่มีทิศมีทาง
โอ้รุ่นเนาะ อ๋อ
เราให้ดูตัวนี้ไปก่อน
ครับอ่ะ
ถ้าเป็นเลขรางวัลที่1คือให้จับเอาตัวเก่าๆมาผสมลงกันเนาะ เลขงวดเมื่อกี้อ่ะให้จับ2ตัวขึ้นมาหาอะไรเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ อาจจะอยู่ในอาจารย์แม่ก็ได้ไปเสียบเข้าอีกตัวนึง คือถ้าจับ72ก็เอาอะไรไปเสียบเลยตัวหนึ่ง ในนี้ ก็เป็นสไตล์นี้เลขบนยังยากอยู่แต่เลขล่างก็หมุน2ครั้งน่าอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอก
อื ม
ครับเดี๋ยวลองดูครับผมคิดได้แค่นี้วันนี้
วันนี้ก็มีไม่กี่ตัวเองเนาะ
ก็ถือว่า3ตัวถือว่า
สามตัวน้อยมาก
3ตัวถูกก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ
คุ้มมากเลย
ซื้อเลขแค่3ตัวและล่างด้วยไม่ใช่บนนะ
ไม่ใช่บนล่างด้วย
ถูกครับ
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมลุง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเลยนี่หน้าเดียวเลยไปหน้า
กลับไหมลุงไม่ต้องกลับเหรอ
จะมีตัวกลับตัวเดียวคือ4224
กลับให้แล้วกลับให้พร้อมอ๋อ
อืมค่ะ
นอกนั้น
25กับ28ไม่ต้องกลับ
ต้อง28 25คือไม่ต้องกลับมีแค่นี้เพราะว่า บนนี่จะยากหน่อยแต่ว่ามันก็ผมจะค้นทุกวันอยู่ถ้าหาเจอผมถึงจะนี้
ค่ะ
ทีนี้ผมมองเป้าไปที่ล่างคือเห็นแล้ว แต่ว่าไอ้กระดาษช็อตที่ผมจะอธิบายมันหายก็เลยบอกไปเป็นตัวเลขไปเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ
เอาแบบง่ายๆ3ตัวขนาดนี้ถูกก็รู้แล้วจ้ะ ดีกว่าไปซื้อเป็นหางว่าวแล้วไม่ถูก
ครับ
เอา3ตัวนี่ถูกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะเข้าตัวเดียวถือใช้ได้นะ
ค่ะ
แต่ส่วนตัวไม่ได้ชอบ วันเกิดผมอะน่าสนเนาะ
42นะคะ
ถ้าดูในอาจารย์แม่มันก็โอเคนะในคู่นี้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นล่างเพราะว่ามันจะมีรูปธงชาติเพราะงวดที่แล้วเราเล่นธงชาติมันจะออกอะไรผมจำไม่ได้5 4หรืออะไรเนาะ คือ2 3 4 5แต่งวดนี้3เป็นหลักแสนผมจะตัดออก เหลือ2 4 5ก็น่าจะเบื้องต้นต้อง4 2 2 4ต้องนำร่องก่อน ตัวเต็งเขา4 2 2 4แต่ว่า ถ้าดูทางตรงน่าจะเป็น4 2นะ ใช่แล้ว2 4 2 4ทางตรง
24
2 4คือตัวตรงเลยนะ
ค่ะ
ตรงล่างเลยนะ
อืมตรงล่างเลย
24 ตัวตรงเลยตัวเดียวก็ได้
แต่ว่าถ้ากลับก็กันไว้ก็ดีเนาะ
ลองดู กันไว้ก็ดีอ๋อ
เลขไม่กี่ตัว2 4คือเต็งเต็งล่างตัวเดียวเลย แต่บนผมยังสับสนอยู่
อืม
ยังงงอยู่ว่าแต่ว่าก็บางครั้งก็อยู่ในจะมันเลขมันอยู่2 3ทางยังอ่านไม่ออก พยายามอ่านหลายวันแล้วอะไรเนาะนี่ ว่าถ้าไปดูโจทย์เก่าคล้ายๆ ศูนย์หลักแสนที่เราทำ75น่ะคือเขายก75มาเลยนะ ออก750ตัวเขายกหลักร้อยกับหลักสิบยกออกมาออกเลยนะ ทีนี้มันก็คล้ายๆกันนี่หรือจะยกกลับหรือเปล่า
อืม
หวยออก3 2 3 7 2ปั๊บยก72มาไว้หลักร้อยกับหลักสิบแล้วหาตัวตกท้าย นี่เป็นลักษณะนี้ หรือจะมาเบิ้ลก็722ไปแบบนี้เลยแบบนี้หรือเป็นเลขตัวเก่าอ่ะ
จ้ะ
อย่างน้อยต้อง3กับ7กับ2ต้องมาตัวละ แต่ก็ถ้าตามจริงหวยเขาจะไม่อยู่ไกลนะ หวยเขาจะไม่อยู่ไกลจาก ตามแต่ผมคิดไม่ออกว่าอะไรนะแต่ว่าหวยจริงเขาจะไม่อยู่ไกลจาก บริเวณโซนนี้
อืม
โซนรางวัลที่1ไม่เกิน3บรรทัดนี่ไล่ขึ้นหลังหวยจะอยู่บริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็น88ก็ได้ถึง87หรือ85หรือ10ก็ได้อยู่ตัวนี้ไม่งั้นก็88ไม่งั้นก็เอาแบบง่ายๆคือหลักร้อยตัวเดิม เอาเลขล่าง2ตัวผสมกันคือ388แบบนี้ก็ได้
อืม
เลขสไตล์3หลักแสนเขาจะอยู่ใกล้ๆกับเลขที่ออกไป2งวด
ค่ะ
คืออ่านอยู่ใกล้ๆไม่ต้องไปอ่านไกลอ่านอยู่ใกล้ๆตัวเลขตัวเก่าเลย
ครับ
นี่ผมก็คิดได้แค่นี้แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่พูดเพราะผมยังไม่รู้ แต่ขอเอาแต่2ตัวหมุน
ครับ สองตัวหมุนก่อนนะครับ
ครับ ค่อนข้างจะโอเค
อืมเลขสวย
แต่ส่วนตัวผมจะชอบ24สายตรงเลย
24สายตรงเลย
แต่ก็ต้องกันไว้มั่งนิดหน่อย เลขไม่กี่ตัว3ตัวถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ
แล้วความฝันเป็นไงบ้างลุงป๋องวันนี้ฝัน
ความฝันก็ ถามว่าผม ไม่ฝันนะก็ฝันอยู่แค่นั้นแหละ แต่มีปัญหาว่าถ้าเกิดผมฝันแล้ว ความเป็นไปได้ในทางมีโอกาสลดแต้มขึ้นแต้มหรือเปล่า
ครับ
คำว่าเลขลดนี่ สามารถขึ้นได้ลงแต้มนะ ถามว่าเป็น11ได้ไหมนี่น่ากลัวนี่ทำไมถึงคิดไม่ออกก็เพราะตรงนี้ ผมจะไม่ฝันแต่จะมีอยู่คนหนึ่งนะ แกก็เป็นคนค่อนข้างฝัน แกฝันว่าเลขลอยมา
อ๋อ
แกมาซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานมั้งไม่ได้เพราะมันหมด ฝันเลขลอยมาเลยแกฝันตอนเช้าเลยตี 5
ครับ
ลอยมา310
310 อ๋อ
พอดีมาเข้าทางเราพอดี จัดหนัก
อ๋อ
ถ้า3 ตัวก็เต็มๆนะ310ถ้าเพี้ยนกันไม่เยอะหรอกนะ
31 ครับ
เอา3มาใส่คือหลักร้อยแล้วยังอยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนแต่เพราะว่าฐานสุดท้ายที่เขาออกคือ307 3หลักแสนครั้งสุดท้าย ก็ดึง3หลักร้อยอันนี้ถ้าก็ดึง3หลักร้อยมาอีกก็ ถามว่า310เป็นไปได้ไหมได้ แต่ก็กันมั่งละ11เนาะแบบนี้เนาะกันเบิ้ลไว้มั่ง00กันไว้มั่ง
ครับ
ก็น่าแนวทางน่าจะมีประมาณนี้
อ๋อ
ถือว่าแต่ตาคนนี้ก็ถือว่าฝันแม่นเหมือนกัน งวดที่75แกก็ฝันเห็นคนที่อายุ57ก็เข้ากันพอดีกับผมอยู่ก็มาคุยกันมันแล้วก็เข้ากัน
อืม
แต่โดยส่วนตัวผมก็ชอบอยู่แล้วล่ะไอ้10นะ เพราะเลขเราแปลปกได้ก็ผมว่าเราจะจับประเด็นที่ว่า จับประเด็นว่าเราเอาอะไรแบบนี้นะ ในบ้านเก็บหมดแล้วนะ10หรือแต่70มั่งตัวเดียวกันด้วย จับประเด็นที่เสาเขาน่าจะเด่นเนาะ
ครับอ๋อนี่ครับ
คือถ้าเอาเลขเก่ามาเลขเก่าที่มันออกอยู่ใกล้ๆลูกคล้ายๆกันก็171ถ้าเขาดึง7ออกเอา0เข้าก็ไม่น่าเกลียดอยู่ประมาณนี้3เข้า311 311 310ก็ได้อยู่ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะ คือแต่ผมก็ยังคิดไม่ออกว่าตัวไหนหรอก แต่ก็ยืนยันว่าเอาเลขหมุน2ครั้งไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวว่าง่ายถ้าถูกขนาดนั้นก็พอแล้วมั้งว่า
ครับ
ผมว่านะ ซื้อเลขขนาดนี้ถูกอ่ะถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากใช่ไหม
ครับโอเค
ตัวละ 10 กีบก็ว่าไปเนาะ
ครับ
ตัว10 กีบ
ครับ
ลงทุน40 กีบก็ถูกก็ใช้ได้แล้วเนาะ
ครับเป็นแนวทางเนาะลุงป๋องนะครับงวดนี้ก็
จ้าจ้า งวดนี้น่าจะรู้ขนาดนี้จ้ะ
ครับดูรายการนี้ก็ติดตามต่อไปเนาะ
เพราะถ้านอกจาก ถ้าใกล้วันคิดออกหรืออะไรมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็อาจจะมีเสริมมาอีก
ครับ
แต่ช่วงนี้คิดได้แค่นี้จริงๆ
คิดได้แค่นี้ก่อนเนาะช่วงเลขล่างเอา ต้องขอบคุณลุงป๋องมากเลยนะครับงวดนี้นะครับผม
จ้ะ ไปล่างจ้ะจ้ะโอเคเนาะ
ครับสาธุสาธุครับผม
พอได้ลุ้นก่อนพอได้ลุ้นก่อน
ครับ ครับคุณผู้ชมนะครับก็แนวทางลุงป๋องก็ได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ติดตาม และจะติดตามลุงป๋องตลอดนะครับเนี่ยก็กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางใครชอบสไตล์ลุงป๋องก็ดูที่ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม